วันนี้มีขนมอร่อยๆมาฝากกันที่มาในรูปแบบของดอกไม้นานาพันธุ์ที่มีความสวยงามมากๆค่ะ ฟักทองสาคูใบเตย มะพร้าว สวยงามน่าทานไหมคะ เนื้อขนมเนียนนุ่มเหนียวหนึบ แม้ผ่านไปข้ามวันก็ยังไม่แข็งเลยนะคะ สูตรนี้เป๊ะทำขายได้เลยนะคะ ด้วยเทคนิคดีๆที่นำมาฝากกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ malamo kitchen ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมฟักทองสาคูใบเตยมะพร้าวกันนะคะ มารับชมส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ประกอบไปด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แป้งมันสำปะหลัง ฟักทองค่ะ กะทิ ในคลิปนี้ใช้กะทิอร่อยดีนะคะ น้ำสะอาด น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น สาคูใบเตย น้ำสำหรับแช่สาคู และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพิ่มความอร่อยให้กับเรา มะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นๆค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟให้เดือด แล้วเราจะนำฟักทองไปนึ่งกันนะคะ เทใส่ตะแกรงค่ะ เพื่อให้ฟักทองไม่อมน้ำนะคะ นึ่งฟักทองด้วยไฟกลางประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เทสาคูใส่กระชอนนำไปล้างน้ำนะคะ นำน้ำสะอาดที่เตรียมไว้แช่สาคูไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แป้งมันสำปะหลัง คนให้แป้งทั้งสามชนิดเข้ากันค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ คนให้แป้งละลายค่ะ วิธีการผสมแป้งให้ได้เนื้อขนมที่มีความเหนียวนุ่ม เราจะต้องคนแป้งไปในทางเดียวกันนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ใช้วิธีนวดแป้ง แต่ใช้วิธีการคนผสมได้เลยค่ะ เมื่อแป้งละลายแล้วจะนำไปกรองเพื่อให้ได้เนื้อแป้งที่เนียนนะคะ พิมพ์ที่เราใช้นึ่งในวันนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด ห้า เซน เป็นลายดอกไม้สวยๆนี้เลยนะคะ ฟักทองสุกแล้วนะคะ กรองสาคูให้สะเด็ดน้ำค่ะ เทฟักทองใส่โถปั่น เราจะปั่นให้ฟักทองละเอียดเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ได้เนื้อขนมที่เนียนนุ่มค่ะ เทแป้งที่เราผสมที่กรองไว้แล้วลงไปนะคะ น้ำแป้งใส่พอท่วมฟักทองก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่ทั้งหมด เพราะว่าจะทำให้เขากระเด็นปั่นยากค่ะ เทฟักทองปั่นลงผสมกับน้ำแป้งที่เหลือเมื่อกี้เลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ นำสาคูใส่ลงไปเลยนะคะ นำผ้าขาวบางมาห่อฝาซึ้ง ป้องกันน้ำหยดลงในหน้าขนมนะคะ นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ ใส่มะพร้าวลงไปเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากัน เพื่อให้ได้รสชาติขนมที่มีความเข้มข้น หอมมันเลยค่ะ เมื่อผสมเข้ากันแล้วตั้งพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ นำพิมพ์ขนมมานึ่งเลยค่ะ นึ่งสิบนาทีค่ะ คนแป้งแล้วนำมาเทใส่เหยือกเพื่อให้สะดวกในการหยอดนะคะ นึ่งถ้วยไว้ครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาหยอดขนมกันเลยนะคะ คนแป้งก่อนหยอดนะคะ ช่วงระหว่างหยอดแป้งเราจะหรี่แก๊สลงนะคะ หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วปรับไฟขึ้นเป็นไฟกลางนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ โอ้โห สวยงามจังเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ สุกไหม ข้างล่างอะสุกเนาะ เราจะพักขนมเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาแกะออกจากพิมพ์กันเลยค่ะ ลักษณะของเนื้อขนมจะมีสาคูอยู่แบบนี้เลยนะคะ ในสูตรนี้เนื้อขนมจะล่อนออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆ ไม่ติดพิมพ์ค่ะ สวยงามน่าทานไหมคะ ดอกยาบิร่าค่ะ รายละเอียดได้ครบถ้วน ร่อนออกง่ายๆเลยค่ะ เรามาดูดอกทานตะวันกันนะคะ แกะง่ายมากๆค่ะ ดอกดาวกระจายค่ะ มีเม็ดสาคูลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ผสมผสานกับฟักทอง สวยงามมากๆค่ะ เราจะเห็นมะพร้าวที่ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ เวลาที่รับประทานจะได้ทั้งเนื้อของฟักทอง ทั้งสาคู แล้วก็มะพร้าว อร่อยเข้มข้นหวานมันเลยค่ะ ในสูตรที่เราทำกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์แบบไหนก็สามารถแกะออกจากพิมพ์ได้ล่อนง่ายๆเลยนะคะ ดอกยังคงความสวยงามไม่มีติดเลยค่ะ โดยไม่ต้องทาน้ำมันด้วย ขอเสิร์ฟความอร่อยที่มาพร้อมกับความงามดอกไม้สวยๆนี่นะคะ เรามาดูด้านในของชิ้นขนมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านในจะมีสาคูแล้วก็มะพร้าวอย่างนี้เลยนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ อือหือ เนื้อขนมเนียนนุ่ม ได้สัมผัสของมะพร้าวเต็มๆเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ เข้มข้นหวานมันจริงๆ ลงตัวสุดๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับทำขาย สามารถทำจำหน่ายได้เลย สูตรเป๊ะเลยนะคะ เนื้อขนมล่อนออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาแกะ ไม่ติดพิมพ์เลยค่ะ สวยงามน่าทานไหมคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ลองทำกันดูค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับ malamo kitchen เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ